ครับ มาแล้วสวัสดีพี่เป้ครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยนะครับอ่าพี่ท็อปทศพล เชิญเลยครับผม โอ้โหดังๆดังๆหน่อย สวัสดีพี่ท็อปครับมาเชิญนั่งเชิญนั่งก่อน และสุดท้ายผู้กำกับของเราครับผู้กำกับคนเก่ง พี่พุทธครับพุทธิพงษ์นาคทองนะครับ มาครับ เชิญเลยนะครับพี่พุทธเชิญนั่งเลยนะฮะอ่า นี่ วันนี้เรามีพิธีกรคนเก่งด้วย เราผัดกันถามนะวันนี้อ่ะทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ วันนี้ไม่ได้เพิ่งฉายสัปดาห์แรกนะ ฉายกันมา สาม สัปดาห์จะเข้าวีคที่สี่แล้วใช่ไหม แต่ว่าคนยังแน่นโรงอยู่เลย เป็นไงบ้าง เดี๋ยวถามพี่ๆสำหรับสามคนดีกว่า เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คือหนังอะกระแสปากต่อปากมันมันดีแล้วก็มาเรื่อยๆเลย มันมีข้อความยังไงบ้างครับ มาถึงทั้งพี่เป้ พี่ท็อป พี่พุทธบ้างฮะ เอาเปิดพี่เป้ก่อนเลย
ขอบคุณทุกคนมากๆ นี่ไม่ได้เพิ่งเข้ามาใช่ไหมดูหนังกันจริงๆใช่ไหมครับ
มาดู
ขอบคุณมากเลยนะครับผมตื่นเต้นมากๆที่ยังคนเยอะขนาดนี้ ไม่รู้ว่ารอบที่เท่าไหร่แล้วกันบ้างนะครับ
ตะกี้เยอะสุดเท่าไหร่นะ แปดใช่ไหม
โหเยอะจริงๆครับ
แปดรอบ
ใครที่ดูกี่รอบก็ได้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ผมไม่มีพวกคุณก็ไม่มีความสำเร็จในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับผม
ปรบมือให้ตัวเองด้วยครับนี่ขอบคุณมากจริงๆนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
พี่พุทธครับเป็นยังไงบ้าง หนังเรื่องนี้กระแสที่มาตอนนี้เนี่ย มันกำลังแบบไปเรื่อยๆ ผมว่าหนังเรื่องนี้ยืนโรงถึงปีหน้านะ อันนี้พูดจริงนะ เพราะคนมันยังมาดูเรื่อยๆอยู่เลยอะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกคนเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ความรู้สึกก็คือดีใจมาก ๆ ครับ ดีใจแทนทุกส่วนที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ครับ
ครับผม โอเค
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ชอบหนังไหมปรบมือให้พี่พุทธหน่อย โอ้โห ขอบคุณมากพี่พุทธที่ทำหนังแบบเจ๋งๆแบบนี้ออกมา มาครับคนนี้ นักแสดงที่ฮอตที่สุดของปีนี้ โอ้โห เป็นยังไงบ้างพี่ท็อปกระแสเรื่องนี้
โหก็ตอนตอนที่เราคุยกันนะครับทั้งทีมงานนักแสดงพี่พุทธแล้วก็ทีมงานทุกคนก็จะมีคอนเทนต์หนึ่งที่พูดว่าจริงๆแล้วเนื้อหาที่เราเล่ามันค่อนข้างหนักนะครับแล้วมันก็ใหม่ซะเหลือเกินสำหรับ เอ่อวงการภาพยนตร์ที่หนังเรือนจำน่าจะห่างมายี่สิบ ยี่สิบสองปีครับ
ยี่สิบสองปี โอ้โห
แล้วก็กลับมาทำอีกทีหนึ่งแบบจริงจังที่ออนในโรงก็เราก็ตื่นเต้นกันเพราะว่าเนื้อหามัน มันหนักหน่วงมากครับมันจะหน่วงหน่วงอะไรเงี้ยครับก็กลัวว่าคนจะไม่ดูซ้ำแต่พอเดินสายไปทั่วๆประเทศนะครับแล้วมีแบบน้องหลายๆคนบอกว่าเออหนูเดินดูเกินหนึ่งรอบขึ้นไปผมใช้คำนี้แล้วกันตั้งแต่เกินหนึ่งรอบขึ้นไปก็
อืม อืม
เอ่อทางมุมมองเราก็เปลี่ยนไปนิดนึงครับ บางคนก็เข้าไปเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากครับที่เปิดใจให้กับหนังไทยอีกอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ
จริง อืมแต่ความรู้สึกหลังหลังจากที่ดูซ้ำอะส่วนตัวตะกี้ผมดูซ้ำอีกรอบ ความรู้สึกมันต่างจากรอบแรกนะมันเหมือนกับว่าพอเรารู้ชะตากรรมของตัวละครแล้วอะพอมันย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นอะมันยิ่งรู้สึกอินกับฉากเหล่านั้นมากขึ้นพี่พุทธครับได้ข่าวว่าเรื่องนี้เองเนี่ยจริงๆโปรเจกต์ของวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่เนี่ยอยู่มานานแล้วอยากทำมานานแล้วถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างอันนี้คือตั้งแต่ก่อนโฟร์คิงเลยไหม
ตั้งแต่หลังโฟร์คิงหนึ่งครับตอนที่เล่ขายบทนะครับแล้วก็ไม่ผ่านครับแล้วก็ในในน้องท่านน้องๆเรียนฟิล์มหรือน้องๆที่รู้เกี่ยวกับเรื่องการขายโปรเจกต์ครับพอโปรเจกต์แรกไม่ผ่านมันก็ต้องหาพัฒนาโปรเจกต์ต่อไปไปเสนอต่อไงครับก็เลยตอนนั้นก็เลยทำเขียนขึ้นมาชื่อโปรเจกต์บ้านเมตตาครับแล้วก็ไปเสนอครับก็ไม่ผ่านครับก็เลยเก็บมา
ครับ อืมครับ <laughs>
พอพอพอหมดโฟร์คิงหนึ่งเสร็จปุ๊บก็อยากทำแหละครับแต่ก็คือต้องทำโฟร์คิงสองก่อนนะครับ
แล้วจากบ้านเมตตาก็เลยโตขึ้นมาครับ เพราะว่านักแสดงอายุเกิน
ค่อยๆ
ถ้าจะเป็นแบบหน้าหน้าเซตนี้แล้วก็ไปเขียนว่าบ้านเมตตาก็
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้หนูซ้ำชั้นปะลูก
<laughs>
Beyond ไปนิดนึง beyond ไปนิดนึงเอาก็เลยค่อยๆแบบอัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะครับอ่ะทีนี้มาถึงธีมของการ
ครับ
talk ของเราวันนี้เกริ่นพี่เป้พี่ท็อปนิดนึงวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องจดหมายถึงคนหลังกำแพงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเน้นเรื่องราวของความรู้สึกเนอะที่บอกเกี่ยวกับตัวละครเท้าความนิดนึงสำหรับใครหลายท่านนะครับที่ได้ตาม ไอ จี ของพี่นัทกับพี่เอมอ่าสองท่านนี้เนี่ยเขาได้โพสต์เป็นเหมือนจดหมายที่เขียนในนามของตัวละครฟลุกแล้วก็เผือกนะครับโพสต์ลงไปใน ไอ จี แล้วซึ่งโอ้โหไปอ่านมาเนี่ยอินมากแนะนำนะครับไปอ่านทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราอยู่กับพี่เป้กับพี่ท็อปเดี๋ยวอาจจะรบกวนทั้งสองท่านนิดนึงว่าถ้าทั้งสองท่านต้องเขียนจดหมายในนามของตัวละครอย่างอ่ะบอยหรือว่าเบียร์อย่างเงี้ยจะเขียนเป็นแบบไหนแต่เดี๋ยวกลับมาถามให้คิดก่อน <laughs> ไปที่พี่พุทธก่อนพี่พุทธมันเป็นไอเดียพี่พุทธไหมฮะที่ให้แบบนักแสดงอย่างพี่นัทกับพี่เอมเนี่ยเขาเขียนจดหมายเป็นตัวละคร
ผมมีสารตั้งต้นแค่ว่าผมอยากจะ insert เรือกระดาษคือตอนตอนเข้าไปดู location ครั้งแรกครับก็ไปกันวันนั้นคุณนัทกับเบนก็เข้าไปด้วยไงครับแล้วก็พอเข้าไปครั้งแรกมันมันยังเป็นเรือนจำที่เพิ่งปิดใช้งานนะครับก็รื้อหมดเลยครับผมก็รื้อ
อืม ก็คือเราไปถ่ายกันที่เรือนจำเก่าจริงๆ
ใช่ครับ ครับแล้วก็
แล้วมันเจอนะ
แล้วก็เจอครับเจอจดหมายของพี่ๆผมก็เปิดอ่านไงครับแล้วผมก็ก็เลยรู้สึกว่าผมอยากจะมีจดหมายแบบเนี้ยแต่พับเป็นเรือกระดาษแล้วก็
อืม อ๋อ
insert แค่นั้นเลยครับ
มันคือจดหมายที่ คนที่อยู่ในนั้นเนี่ยเขาเขียนถึงคนข้างนอก
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ได้ส่งเหรอฮะ
อ๋อ
ถ้าเจอน่าจะแปลว่าไม่ได้ส่ง
เออก็คือแบบ
ใช่
เจออยู่ที่นั่น
เขาแค่เขียนเฉยๆแต่มันไปไม่ถึง
ใช่
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ผู้รับ
ครับน่าเศร้านะพี่เวลาเราไปเจออะไรแบบนี้เรือนการเรือนจำที่ไม่ได้ใช้นานแล้วอ่ะแต่จดหมายที่เคยเขียนและอยากจะส่งออกไปอ่ะมันไม่ถูกส่งออกไปอ่ะพี่มันขังแม้กระทั่งสิ่งที่เราอยากจะพูดกับคนข้างนอกเลยมันยังคงติดอยู่ในเรือนจำ
เออ มันยิ่งกว่าส่งไลน์ไปแล้วเขาไม่อ่านอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้มันแบบโอ้โหก็เลยให้พี่นัทกับพี่เอมเขียน
ครับใช่ครับก็ผมก็มีแค่สารตั้งต้นว่าผมอยากจะถ่าย insert เรือกระดาษที่ทำมาจากจดหมายนะครับในในบ่ออาบน้ำครับแล้วก็ผมก็ให้โจทย์ทางนัดกับเอมว่าข้อความในนั้นนะผมผมไม่สามารถรู้ถึงความรู้สึกตัวละคร
อืม ครับ ครับ
ข้างในนั้นได้เงี้ยครับว่าเขาคิดอะไรอยู่เงี้ยช่วยเขียนให้ผมหน่อย
มันก็คือสิ่งที่ตัวละครน่ะอยากระบายเพื่อบอกคนที่รออยู่ข้างนอก
ใช่ครับ ครับ ครับ
อ่ามามาถึงการบ้านของเราแล้วพี่ท็อป
ครับผม
<laughs> พี่ท็อปกับพี่เป้ฮะโจทย์ก็คือว่าต้องถ้าต้องเขียนจดหมายในนามของบอยกับเบียร์เนอะเอาก่อนที่จะไปถึงข้อความคิดว่าตัวสองตัวละครเนี้ยมันมีใครที่รอเขาอยู่ข้างนอกไหมฮะ